ภาค2มีนมปะทะไม่มีนม
ขนมดีกว่า ขนมตัก กินขนมดีกว่า ไปซื้อของดีกว่า หล่นไปหมดเลย แทน นมหลุดกลางรายการ นมหลุดกลาง นมหลุดกลางรายการค่ะนมหกไว้นมหก แหวะ แหวะ นมหก ทำไมนมแม่งไม่เท่ากันวะอึด โอเค นมใหญ่ที่นมใหญ่ไม่ใช่ไขมัน แอะ แอะ มาแข่งเต้นกันเปล่า
แข่งต้มแข่งต้ม แข่งแข่งต้ม
แข่งเต้น
เฟย
แข่งเต้น
แข่งมาแข่งไม่แข่งมาแข่งต้อยมาแข่งเต้นกันดีกว่าคงมีนมกับไม่มีนมเงี้ยก็ดีนะ
ทำตัวไม่น่ารักก็เพราะต้องการความรัก ที่ผ่านมา ก็เอือเฮาเอา
มาถ่ายถึงนี่เลยอ่ะ ไม่ทันละ
ได้ PPP เหรอ
เออเขาเนี่ยแหละต้องเต้นเขาต้องมาถ่ายนี่ดิ
มา ให้ ไอ้ขวัญเต้น PPAP ก่อน
ไอ้เฮียก็เต้นแข่งกันใช่ไหม
เดี๋ยวเราสามคนจะเต้นแข่งกันแต่ว่าให้ขวัญเต้น PPAP ก่อน
ดูพอดูในกล้องนี่ดำปิดเลย
ขออภัยในความไม่สะดวกขวกแขก
อะไรวะเนี่ย นั่งแคะเอา
กินแมวบ้าเอ้ย แมว
เอา นั่นมัน3 นาทีแล้วนั่นเอง
นี่เราอยู่ห้องเก็บของ
3 นาที
เร็วๆเนี่ยอัดอยู่เนี่ย
โอเค
เดี๋ยวนะ อัดยังอ่ะอัดแล้ว
มาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
มา เอาใจกล้าหน่อยเว้ย โอเค อุ้ยเหี้ย
กล้า เตะนั่นก็
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เขาไม่ได้ยินอ่ะ เฮ้ยเขาไม่กล้าจริงนะ
เร็วๆเร็วๆอัดแล้วเนี่ย
I have a pen. I have an apple. Apple pen. I have a pen. I have pineapple. Pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Pen, pineapple, apple pen.
เฮ้ย เต็ม